Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พระพุทธังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระพุทธัง พระธัมมังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระธัมมัง พระสังฆังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระสังฆัง เปิดมหาเปิดบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พระพุทธังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระพุทธัง พระธัมมังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระธัมมัง พระสังฆังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระสังฆัง เปิดมหาเปิดบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พระพุทธังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระพุทธัง พระธัมมังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระธัมมัง พระสังฆังบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยพระสังฆัง เปิดมหาเปิดบังเกิดเปิดโลกาธาตุเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ขออัญเชิญเทวดาทั้ง 108 องค์ Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narittaṃ pharitvānubhāvo rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. จับมันมัดไว้ทั้งหมด ไม่ว่ามันจะเป็นร่างทรงองค์ใดอาจารย์คนไหน <coughs> ไม่ว่ามันจะเป็นพระเถรเณรชีพราหมณ์ฤาษีหมอผีทั้งหลาย ทั้งผีภูตทั้งผีพรายทั้งผีตายไม่ดี ฝูงผีกุมภัณฑ์ยักษาและพรายกุมาร สัตว์คาถาอาคมต่างๆ จะเป็นงัวจะเป็นควายธนูก็ดี จะเป็นเปรตเป็นอสูรกายก็ดี จะเป็นผีปอบพรายกุมารก็ดี ผีกระสือผีกระหัง ผีกะผีกองกอยก็ดี ผีป่าผีเขา ผีที่อยู่ในถ้ำ ผีที่อยู่ในรู ผีที่อยู่ในน้ำ อยู่ในทะเลก็ดี หรือว่ามันปั้นหุ่นด้วยดินเจ็ดป่าช้าก็ดี ปั้นหุ่นด้วยสีผึ้งแปะหน้าผีก็ดี ปั้นหุ่นด้วยดินน้ำมันพรายก็ดี ปั้นหุ่นด้วยดินเชิงตะกอนก็ดี หรือว่ามันปั้นหุ่นด้วยดินเจ็ดทุ่งเจ็ดท่าก็ดี หรือว่าใช้หัวผีขโมดตายโหง หัวผีขโมดตายพรายก็ดี จับมันมัดไว้ทั้งหมด Sevayalaṃ ulaṃ bhaganaṃ usassa bhaganaṃ sese ratmakāpanaṃ nama u. Sevayalaṃ ulaṃ bhaganaṃ usassa bhaganaṃ sese ratmakāpanaṃ nama u. Sevayalaṃ ulaṃ bhaganaṃ usassa bhaganaṃ sese ratmakāpanaṃ nama u. Sevayalaṃ ulaṃ bhaganaṃ usassa bhaganaṃ sese ratmakāpanaṃ nama u. Sevayalaṃ ulaṃ bhaganaṃ usassa bhaganaṃ sese ratmakāpanaṃ nama u. Sevayalaṃ ulaṃ bhaganaṃ usassa bhaganaṃ sese ratmakāpanaṃ nama u.
Imat, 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 imat. ขอบารมีพระมหาองค์การเอาไฟเผามัน ขับคุณไสยที่มันจับอยู่ในไส้ ที่มันไลอยู่ในเนื้อ ที่มันเลื้อยอยู่ในหนัง ขับออกเสียให้สิ้น Itipi so bhagavā ขออัญเชิญคุณแก้วสามประการเป็นประธานประเสริฐ คือพระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง แก้วทั้งสามประการเป็นประธานโลกา ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระกุกุสันโธ พระโกนาคม พระพุทธกัสสปะ พระสิริสักยมุนี พระสิริยเมตไตรสักยมุนี โคดมบรมไตรโลกนาถ พระฉิมพีเถระ พระร่วง พระร่วงเปิดโลก พระประธานพร พระสังกัจจายนะ ขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระธรรมพระกรรมฐาน 84,000 พระธรรมขันธ์ จบพระปิฎกกัณฑ์ไตร พระวิสูตร พระวินัยทั้งแปดตนาม พระไตรลักษณ์ พระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ คือพระวิภังคสังคีนี พระธาตุคาถา พระคาถาวัตถุ พระยมก พระบุคคลบัญญัติ พระสารีริกธาตุทั้ง 17 ตนาม พระโมคคัลลายาน พระสารีบุตร พระอุปคุต พระอนุรุทธเถระ พระภัคควดี พระอุบาลี พระกัสสปะเถระเจ้า พุทธสีหิงค์ พระอานนท์ พระปฏิมากร พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช พระชินสีห์ พระศรีสักยมุนี พระเจดีย์ พระศรีมหาโพธิ์ พระเสมาชัย พระอุโบสถ พระปัจเจกโพธิ์ พระเจ้าสิริสุทโธทนะ เป็นพระพุทธบิดา พระนางสิริมหามายา เป็นพระมารดา พระพุทธองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 9,984,000 พระธรรมขันธ์ จบพระปิฎกกัณฑ์ไตร เชิญพระอรหันต์ทั้งหมด เชิญพระพุทธเจ้าทั้ง 16 พระองค์ นะมะนะอา นก นะกะ กอ น อา นะ อากา อัง อุ มิ อา มิ มะหิ สุตัง สุนะ พุทธัง สุ อา นะ อา เชิญพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ Taṃ me saddhiko maṃ sureso anappasu suppidassati purisi ve kuko kako namāmihaṃ. เชิญพระพุทธเจ้า 10 ชาติ เตชะสุเนมะ ปูชนาหิเว เชิญคาถาพระธรรมราช ทะ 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 โล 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 อะ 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 สะ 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 โซ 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 โน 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 นะโมพุทธายะ เชิญอิติปิโสแปดทิศ Irajākhatarasā tihaṃ torotinnaṃ pisāmāro pussa phusso mānākāritāto pasaṃ samvisate bhagaputpantu dhammā dono amamavā visuddhasānussati เชิญมงกุฎพระพุทธเจ้า Itipi so visese isese buddhanāme menā buddhataṃ so hi so taṃ buddhapīti. Om aggi koṅkānaṃ vāyo āpo dharaṇī namappattha dutiyampi aggi koṅkānaṃ vāyo āpo dharaṇī namappattha tatiyampi aggi koṅkānaṃ vāyo āpo dharaṇī namappattha sammāsambuddhassa sāsane to sodhāya sammāsambuddhassa sāsane to sodhāya sammāsambuddhassa sāsane to sodhāya. เชิญสมเด็จองค์ปฐมบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทั้งหมด พระอรหันต์ทั้งหมด หลวงพ่อโสธร พระสุนทรีวาณี เชิญพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายทั่วทุกสารทิศทั่วทุกหัวเมืองมา เชิญหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายทั่วทุกสารทิศทั่วทุกหัวเมืองมา เชิญหลวงพ่อคง หลวงพ่อคงวัดบางกะพี หลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม หลวงพ่อคงวัดเขาสมโภช หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อพูน หลวงพ่อหลิว หลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทอง หลวงพ่อเงินวัดดอนอีหอม หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ หลวงพ่อโพธิ์ประทับช้าง หลวงพ่อเหลือ หลวงปู่สุข วัดมะขามเฒ่า หลวงพ่อแก้วเมืองชล หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง หลวงพ่อสด หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อทบ หลวงพ่อทา หลวงพ่อทาบ หลวงพ่อทิม หลวงพ่อทองวัดเขากบ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อกันวัดพญา หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ หลวงพ่อสุด หลวงพ่อปั้น หลวงพ่อจ้อย หลวงพ่อจาด หลวงพ่อกิ้ง หลวงพ่อนาควัดโพธิ์ชัยศรี หลวงพ่อปากแดง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อขอมวัดไผ่หลวงงอน หลวงปู่สุดวัดกาหลง หลวงปู่สวงหอยเตสโลน หลวงปู่ทองวัดลาดโยธา หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่โต หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง หลวงปู่นำ หลวงพ่อสัง หลวงพ่อสงฆ์ หลวงพ่อดิษฐ์ หลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาว หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อจวน หลวงพ่อโม หลวงพ่อไปวัดกำแพง หลวงปู่ตื้อ ขัวตาแสงวัดมณีชลขันธ์ หลวงปู่เดินโหนิเกสาโล หลวงพ่อเต่า หลวงปู่กายแก้ว หลวงปู่พรหมโพ หลวงปู่เชยเซียนสู หลวงปู่ห้องวัดช่องลม หลวงพ่อคูณปริสุทโธ หลวงพ่อเนียม หลวงพ่อโหน่ง หลวงพ่อดิ่งวัดบางงัว หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงปู่แหวน หลวงปู่ฟ้านาจาโร หลวงปู่ชอบ หลวงปู่เจี๊ยะ หลวงพ่อวัดโกกาก หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อเสงวัดหงส์มหาชัย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อหลาบวัดบางเป้ง หลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียนเขาคิชฌกูฏ หลวงพ่อเขียนวัดบางขุนเณร หลวงพ่อยิกวัดหนองจอก หลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี หลวงปู่พิบูล หลวงปู่ผมยาว หลวงปู่ศรีตาคี หลวงปู่โฉม หลวงปู่บก หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่ออดวัดจันเสน หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตวัดสาขา เซียนแป๊ะโรงสี ท่านฮูพระมงกุฎ เชิญหลวงพ่อกาบวัดจันทร์ หลวงพ่อจันทร์วัดป่าข่อย หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา หลวงพ่อแปลก หลวงพ่อรุ่งเขาเหล็ก หลวงปู่พุ่มวัดบางโคนอก หลวงปู่รอดวัดโคนอน หลวงปู่หงส์ หลวงปู่โง่ หลวงปู่ศรีมั่น หลวงปู่ศรีทัศน์ หลวงปู่สอ หลวงปู่สัง หลวงปู่สามา หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอ หลวงพ่อเกษมเขมโก เจ้าคุณนรรัตน์ หลวงพ่อเต๋คงทอง หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หลวงปู่บุตรดา หลวงพ่อจรัญ สมเด็จนพรัตน์วัดป่าแก้ว สมเด็จลุนนครจำปาสัก หลวงปู่ขี้หอมโพธิ์เสม็ด หลวงปู่แก้มแดง หลวงปู่ขัวขี้เถ้า หลวงปู่เคลือบวัดหนองกระดี่ หลวงปู่เคนวัดเขาอีโต้ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว องค์สิทธิชัย องค์อินทนาคราช หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อเพิ่มวัดแคเกาะลอย หลวงพ่อเพิ่มบ้านต้องจิต หลวงพ่อพุทธโพธิ์ทอง ท่านปู่ท่านย่าวัดท่าซุง หลวงปู่ศรี หลวงปู่สา หลวงปู่ใหญ่วัดหนองคีรีเขต เชิญสมเด็จเจ้าเกาะยอ สมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ สมเด็จเจ้าจอมทอง สมเด็จเจ้าพะโคะ หลวงพ่อจริญโพธิ์ทอง หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่นครศรี หลวงพ่อใหญ่วัดอาวุธ หลวงพ่อลีวัดอโศการาม หลวงปู่จามหาปุญโญ ปู่ลุกขปติ ปู่หลุบ หลวงพ่อเยื้อน พระแม่เจ้าธรณี หลวงพ่อจรวัดดอนลวก ครูบาศรีวิชัย หลวงปู่พุ่มกตปุญโญ หลวงพ่อกัสสปะมุนี หลวงพ่อกาแก้วการาม หลวงพ่อหลุด หลวงพ่อร้าย หลวงพ่อนิลมณี หลวงปู่หมุน ครูบาวังพญาเขาคำ หลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระ หลวงตาคงวัดตะไก หลวงพ่อชมพุทธไทยสวรรค์ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก หลวงปู่เผือกวัดสาลีโข หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อแก่นวัดกำแพงมณี หลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน หลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปู่ด้วงย่าดี เจ้าพ่อพญาแล สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิเตโช พุทธมะอุ นะโมพุทธายา ปู่จันทร์โดดสันเทีย พญาปุริสัต Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. เชิญหลวงพ่อผอม หลวงพ่อผอมวัดโพธาราม หลวงพ่อผอมบ้านป่าโมก หลวงพ่อผอมวัดกุ้งกลาง Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. เชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระธรรมมงคลสารีริกธาตุ วัดสระเกศ พระธาตุนครศรี พระธาตุศรีสองรัก พระธาตุศรีคูณ พระธาตุนาดูน พระธาตุมหาชัย พระธาตุเรณู พระธาตุพนม พระธาตุช่อแฮ พระธาตุแจ้แห้ง พระธาตุจอมทอง พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุดอยตุง พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ พระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์ พระธาตุลำปางหลวง พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุท่าอุเทน พระธาตุมฤคนคร พระธาตุกลางน้ำ พระธาตุวาโย พระเกศแก้วจุฬามณี พระเขี้ยวแก้ว พระธาตุเทพนิมิต เชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระธรรมมงคลสารีริกธาตุ วัดสระเกศ พระธาตุนครศรี พระธาตุศรีสองรัก พระธาตุศรีคูณ พระธาตุนาดูน พระธาตุมหาชัย พระธาตุเรณู พระธาตุพนม พระธาตุช่อแฮ พระธาตุแจ้แห้ง พระธาตุจอมทอง พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุดอยตุง พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ พระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์ พระธาตุลำปางหลวง พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุท่าอุเทน พระธาตุมฤคนคร พระธาตุกลางน้ำ พระธาตุวาโย พระเกศแก้วจุฬามณี พระเขี้ยวแก้ว พระธาตุเทพนิมิต เชิญพระบรมสารีริกธาตุ วัดธรรมมงคลสารีริกธาตุ วัดสระเกศ พระธาตุนครศรี พระธาตุศรีสองรัก พระธาตุศรีคูณ พระธาตุนาดูน พระธาตุมหาชัย พระธาตุเรณู พระธาตุพนม พระธาตุช่อแฮ พระธาตุแช่แห้ง พระธาตุจอมทอง พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุดอยตุง พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ พระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์ พระธาตุลำปางหลวง พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุท่าอุเทน พระธาตุมฤคนคร พระธาตุกลางน้ำ พระธาตุวาโย พระเกศแก้วจุฬามณี พระเขี้ยวแก้ว พระธาตุเทพนิมิต Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Asaṃ asu visaṃ aro suvisaṃ abhabbussa puro suvisaṃ asaṃ visu lo pussa bhubha asaṃ asu visaṃ aro suvisaṃ abhabbussa puro suvisaṃ asaṃ visu lo pussa bhubha asaṃ asu visaṃ aro suvisaṃ abhabbussa puro suvisaṃ asaṃ visu lo pussa bhubha. เชิญเทวราชเนรมิตเทพทันใจ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระราม พระธรรมราช พระธรรมสามี พระนราธา พระรังสีมุนีนาถ พระเทวเทพ พระนรสีห์ พระติสสะ พระสุมงคล เชิญพระนอนจักรี หลวงพ่อพระแก้ว หลวงพ่อพระการ พระนอนบางพลี พระนั่งเมืองเพชร พระนอนเพชรบุรี หลวงพ่อโตวัดอินทร์ หลวงพ่อนอนวัดสะตือ หลวงพ่อนอนวัดโพธิ์ หลวงพ่อนอนวัดป่าโมก หลวงพ่อนอนวัดขุนอินทร์ เชิญหลวงพ่อสี่เขา หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโบสถ์บน หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดเขาตะเกา หลวงพ่ออี หลวงพ่อสุโขทัย หลวงพ่อโตวัดไตรมิตร ขอเชิญสมเด็จพระสังฆราชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปู่ดำ ปู่โพ ปู่ไทร เชิญหลวงพ่อทันใจ หลวงปู่ทวด สมเด็จโต พรหมรังสี หลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา หลวงพ่อโอภาสี หลวงพ่อไกรสรวัดทุ่งคุ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังบางขุนเทียน หลวงพ่อฉิมวัดสุธา หลวงพ่อเกสรวัดท่าพระ หลวงพ่อฝาง หลวงพ่อแดงวัดเขาบันได หลวงพ่อโสวิราช หลวงปู่พรหมวัดช่องแค หลวงพ่อพระร่วงวัดมหา หลวงพ่อโตบางพลี หลวงพ่อโตพนัญเชิง หลวงพ่อมงคลบพิตร พระพุทธนิมิตพิชิตมาร หลวงพ่อทองสุขสำริด หลวงพ่อวัดป่าโมก พ่อวัดเกศไชโย พระเทวฤทธิ์ หลวงปู่เพ็ง ดินน้ำลมไฟอากาศจักรวาล เทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกา และชั้นดาวดึงส์ เทพยดาตาทิพย์ ยาลาทิพย์ ยาลาทิพย์ ลาทิพย์ ลาทิพย์ ยาทิพย์ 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 อาละ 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 กูพาปู่แก่เจ้าพ่อโมทยาเจ้าที่ เชิญผู้เป็นใหญ่ใน 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล เชิญท้าวมณีวราช ท้าววรุณเทวราช ท้าวมิตตเทวราช ท้าวธตรฐ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬปักษ์ ท้าวกุเวราช พระอินทร์ทั้งห้า พระพรหมทั้งห้า พระวิษณุกรรมทั้งห้า เทวดาทั้งหกชั้นฟ้า พุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ พระทั้งแปดทิศ เทวดานพเคราะห์ทั้งเก้า และก็ยักษ์ทั้งหมด ท้าวจตุคาม ท้าวรามเทพ เชิญปู่นาคราช แม่ย่าศรีปทุมมา พ่อปู่ศรีสุโธ ปู่อนันตนาคราช พญานาคผู้ชง ปู่วิรุฬปักษ์ ปู่สัพพยา พ่อกัณหาโคตมา ปู่สุวรรณ พ่อเอราประสาทนาคราช พญานาคมุจลิน นะโมอานีตอฟอ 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 เทียนตี้ฟู่หมู่ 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 เทพยดาฟ้าดิน นะโมไต้ซือไต้ปุ๊ยกิ้วโคกิวลังกวงตายเลงกำกวงซีอิมปูสัก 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 เชิญพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์กวนอิม เง็กเซียน ฮ่องเต้ ไท่เสียง เล่ากรุง แปดเซียน จี้กง เฮ่งเจีย เล่าปี่ เตียวหุย กวนอู ขงเบ้ง ซินแส ฮุลกหงี เซนซือ เล่าหงี เซนซือ ไชจีเนีย สามปอกง องค์เหลาหมู่ เจ้าแม่หวังหมู่ จูล่งนาจา มังกรเขียว มังกรขาว สิงโตเงิน สิงโตทอง นำแมวแรงแก่แก้วปลาปางเลยรวย เชิญบรมครูปู่ใหญ่ในถ้ำ ปู่ราหู พ่อปู่ฤาษีเบิกไพร พ่อปู่ฤาษีตาไฟ พ่อปู่ฤาษีทรงธรรม พ่อปู่ฤาษีหน้างัว ท่านท้าวมหาพรหมชีนะปัญจราพระพรหมธาดา พระตรีมูรติ ท้าวนาโค ท้าวนาคา ปู่แก่เจ้าพ่อโมทิยาพายเงิน เชิญเทพศรีนครินทร์มงคลชัย เจ้าพ่อจักรวาล ขอเชิญพระมหาเทพ พระอิศวร พระนารายณ์ พระภุกิเนศ พระภุกินาย พระภูยพระพาย องค์อุมาควดี พระรัศวดี พระรัศมี นางคมณี นางมณีเมขลา พระอินทร์ พระพรหม พระยมประการ นายนิริยบาล ท้าวตโรกบาลทั้งสี่ พระมาตุลี สกาลิต โปวานา พระพิรุณ พระพรหมโลก พรหมจักร ทิพยเนตร พระพิฆเนศ เพชรจรุกัน ปัญจโยมนา แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่กณี พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ เขาพระสุเมรุราช ท้าวไพจิตร ราสูร พญาครุฑ พญานาค คนธรรพ์ ปาอานนท์ ชะสี สีดง พระพิราพ ป่าสุขี ปาลี หนุมาน องคต ชมพูพาน พระราม พระลักษณ์ พิเภก สรายุ กุมภกรรณ อรหันต์ กินนรี กินนร เพชรพญาธร ไกรสร กุมภกรรณ อนันตยักษ์ วานุราช อินทราชิต รามสูร เรืองฤทธิ์ เทพราชุน กบินนุราช นนทเสน ทั้ง 84,000 นั้นเป็นบริเวณเทพยดา พรหมปุโรหิตา ท้าวสัพพดีพรหมอารักษ์ อันเป็นปฐมในจักรวาล พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี และเหล่าเทพยดาทั้ง 16 ห้องวิมานชั้นสวรรค์ ท้าวเวสสุวรรณ สุวรรณ สุวรรณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา อิติ สุคโต อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ ปฐวี คงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง เชิญพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ ท่านโหรพ่อมดพ่อหมอ ศรีไพรสบายแพร ศรีสมุทรสุดสาคร เทียนสองพี่น้อง เจ้าแม่ทับทิม เจ้าแม่สามมุก เจ้าพ่อเขาใหญ่ เจ้าพ่อเขาตก ครูเภา หลวงพ่อฝาง หลวงพ่อเฒ่ามหาเถรตำแย อาอิอุ ท่านมีฤทธาเที่ยงแท้ พ่อปู่ช่องนนทรี เจ้าพ่อสัมประสิทธิ์เทวาโกมินทร์ ปู่ขาวฤาษีโกบุตร ปู่ชีปะขาว เจ้าแม่กาลี เจ้าแม่กาลี เย แม่นางไม้ แม่นางตะเคียนทอง เจ้าพ่อสิงหเดช เจ้าพ่อพญาแล พญาพิชัยดาบหัก กงแต้มอาจารย์โก้ ครูโมรา หลวงพ่อดำวัดตะคำ เอนเทพยดาสถิต เชิญพระครูโลกเทพอุดร พระสยามเทวาธิราช เจ้าพ่อหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี เจ้าพ่อหอกอง เจ้าพ่อหอคำ เจ้าพ่อเจตคุปต์ ครูผู้เฒ่าปู่เจ้าสมิงพราย เจ้าพ่อท้าวหิรัญลำสวน กรมหลวงชุมพร พระคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์ เชิญพ่อขุนบางกลางเต้า พ่อขุนผาเมือง พ่อขุนศรีอินทาทิพย์ เชิญราชการทุกราชการตั้งแต่อดีตจนถึงราชการปัจจุบัน เชิญพระนเรศวรมหาราชสุพรรณกัลยา เชิญพระเจ้าตากสิน เชิญขุนด่านเจ้าพ่อเสือ เชิญเจ้าพ่อขุนด่านทั่วทุกสารทิศทั่วทุกหัวเมืองมา Om imasmiṃ พระประโคนธรรม พระมุนีเทวาธิกา คุ้มเท paribhuñjantu เศียรพ่อแก่ พ่อแก่ ฤาษีอุราตุกะ ฤาษีพรัตตา ฤาษีนารอด ฤาษีนารายณ์ ฤาษีตาไฟ ฤาษีตางัว ฤาษีมาลายโก ฤาษีเกาะแก้วพิสดาร ฤาษีกัสสปะ ฤาษีกัสสโป บรมครู ฤาษีชีวกโกมารภัจจ์ ฤาษีพรหมเมธ ฤาษีพรหมโลก ฤาษีไวยโก ฤาษียอดฟ้า ฤาษีหูทิพย์ ฤาษีตาทิพย์ ฤาษีภุชงค์ พระมหาฤาษีหางเงิน ฤาษีดาบสนี ฤาษีอุทกดาบส ฤาษีอาราดาบส และบรมครูพระปู่ฤาษีทั้ง 108 องค์ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมาขอนิมนต์ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ ขอบารมีสำเร็จลุนนครจำปาสัก ขอให้คุณไสยมนต์ดำต่างๆ ไม่ว่ามันจะเป็นร่างทรงองค์ใด อาจารย์คนไหน ไม่ว่ามันจะเป็นพระเถรเณรชีพราหมณ์ฤาษีหมอผีทั้งหลาย ขอให้เวทมนต์คาถาอาคมต่างๆ ก็ขอให้มันสูญสิ้นเสื่อมสลายไปด้วยเถิด พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ พระ Buddhaṃ ยอดแก้ว พระ Dhammaṃ ยอดแก้ว พระ Saṅghaṃ ยอดแก้ว พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว Paṭisevāmi puriso lolā āgomasmi lokassa seṭṭhomasmi lokassa jayomasmi lokassa anuttaro-masmi lokassa ayaṃ timā jāti natthidāni puttharoti. อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู้พ่อ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo มีบททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบคูหน้าน้อยปอบดง กูสิตัดหัวเสือกระถาปอบลุง ผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมลงสู่อเวจีสิทธิสหับ Pañcamo me บททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบกูหน้าน้อย ปอบดง กูสิตัดหัวเสือคาถาปอบลุงผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมรงค์สู่อเวจีสิทธิสห Pañcamo me บททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบกูหน้าน้อย ปอบดง กูสิตัดหัวเสือคาถาปอบลุงผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมรงค์สู่อเวจีสิทธิสห Pañcamo me บททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบกูหน้าน้อย ปอบดง กูสิตัดหัวเสือคาถาปอบลุงผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมรงค์สู่อเวจีสิทธิสห Pañcamo me บททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบกูหน้าน้อย ปอบดง กูสิตัดหัวเสือคาถาปอบลุงผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมรงค์สู่อเวจีสิทธิสห Pañcamo me บททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบกูหน้าน้อย ปอบดง กูสิตัดหัวเสือคาถาปอบลุงผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมรงค์สู่อเวจีสิทธิสห Pañcamo me บททั้งห้า อัตตาธรรมทั้งแปดพระองค์ ถือศรกับแส้พระแก้ว ถือค้อนตะบองเพชร กูสิตีหัวผี ผีเชื้อ กูสิตัดหัวผีปอบโตตาแดง กูสิตัดหัวเสือปอบกูหน้าน้อย ปอบดง กูสิตัดหัวเสือคาถาปอบลุงผีหมู่นี้บ่รู้จักคุณพระสัพพัญญูเจ้า พระธรรมรงค์สู่อเวจีสิทธิสห เอาไฟเผามันเข้าไป Asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba asaṃ asuvisaṃ arosuvisaṃ abhabbussa purosuvisaṃ asaṃ visulo pussa bhubba. Rattinnaṃ mā u, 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 rattinnaṃ mā U รัตตินัง มา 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 U Na kalapittaṃ ปิด โม kalapittaṃ ปิด พุทธ kalapittaṃ ปิด ทา kalapittaṃ ปิด ยะ kalapittaṃ ปิด ปิดด้วย Namo buddhāya. Na kalapittaṃ ปิด โม kalapittaṃ ปิด พุทธ kalapittaṃ ปิด ทา kalapittaṃ ปิด ยะ kalapittaṃ ปิด ปิดด้วย Namo buddhāya. Na kalapittaṃ ปิด โม kalapittaṃ ปิด พุทธ kalapittaṃ ปิด ทา kalapittaṃ ปิด ยะ kalapittaṃ ปิด ปิดด้วย Namo buddhāya. Na kalapittaṃ ปิด โม kalapittaṃ ปิด พุทธ kalapittaṃ ปิด ทา kalapittaṃ ปิด ยะ kalapittaṃ ปิด ปิดด้วย Namo buddhāya. Na kalapittaṃ ปิด โม kalapittaṃ ปิด พุทธ kalapittaṃ ปิด ทา kalapittaṃ ปิด ยะ kalapittaṃ ปิด ปิดด้วย Namo buddhāya. สาธุ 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 เสร็จพิธี อายะ อายะ โอ้โห ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ